วัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับไฮโซคนดังสองคนนะคะ คนแรกชื่อว่า
ดีดีค่ะ
คนที่สองชื่อว่า
เก๋ๆค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้สองคนนี้มาทำอะไรกันคะ
มา
มาตบหน้าค่ะ
ตบหน้า
มาตบหน้านะคะ เห็นว่าจะตบหน้านะคะ กับมือตบอันดับหนึ่งคู่แฝดคู่แรกของโลกนะคะ จากประเทศอเมริกานะคะ จากซานฟรานนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าภูมิอกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เตรียมตังกันมาตบหน้าคนละเท่าไหร่คะ
พร้อมค่ะ 30,000 บาทค่
30,000 ค่ะ
โอ้โหรวยกันจริงๆเลยนะคะ
ะ
มากมายที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยากให้หลานชมพูนะคะ ซูมนะคะไม่ต้องใกล้มากนะคะ ซูมไปก่อนนะคะว่าตอนนี้คือหน้าที่สวยอยู่แล้วนะคะ และเดี๋ยวพอตบเสร็จนะคะ หน้าก็จะเรียวเล็กและสวยกว่านี้อีกนะคะ และเดี๋ยวมาพบกันนะคะในคลิปตอนที่สวยเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอให้สวยใสมีโชคมีลาภงวดนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ